ป้ายสีม่วง นางสาววิชากรศรีผู้เดช นักเรียนระดับชั้นม.6/3 ดรัมเมเยอร์ ธงสีม่วงนะครับธงสีม่วงนายพีรพัฒน์บัวทุม นักเรียนระดับชั้น 6/3 ตามติดมาด้วยทีมงานดรัมเมเยอร์ ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง นางสาวธิติกรบุญร่วม นักเรียนระดับชั้น 6/3 และก็พร้อมคณะเชียร์ลีดเดอร์อันสวยงามตระการตา สวยงามมากลูกเข้มแข็ง ท่ามกลางความสวยงามนี้มีความเข้มแข็งแฝงอยู่ ตามด้วยป้ายสี นคเรศอินทนิล นายวริกรพิมพูราชนายเจษเอลวิทนางสาวชนทิชาภาวนนางสาวจันทิมาพาหา ไปสียังสวยงามตระการตาขนาดนี้นะครับ ไม่อยากจะนึกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะสวยงามขนาดไหนครับทุ่มทุนสร้าง โรงเรียนมีงบสนับสนุน500แต่นักเรียนทุ่มทุนสร้างไป500,000 <laughs> ตราโรงเรียนหนองสาววิทยาคมโรงเรียนในฝันนางสาวจิรชยาจันหอมนักเรียนระดับชั้นม.6/3 พานพุ่มนางสาวพิชยาปาบุตรปานนางสาวปพิชยาฝ้ายสงนางสาวกรกนก เอียยบุตรนางสาวรัชดาพรจตุรงค์ ป้ายเทิดพระเกียรติ พุ่มเงินพุ่มทองนางสาวกฤษกรบัวหน้านางสาวธัญพรศรีหจิต ป้ายเทิดพระเกียรตินายพลวัฒน์บำรุง นางสาวมณิดาสิริโนนรังนักเรียนชั้นม.6/3 และ 3/1 พุ่มเงินพุ่มทองนางสาวชนทิชาคำยองนางสาวณัฐมนบุตรคำโชติ อันนี้เป็นกระบวนเทิดพระเกียรตินะครับสวยงามตระการตาครับเทิดพระเกียรติ องค์พระเทพนะครับที่ ดูแลเรื่อง การอ่านนะครับส่งเสริมการอ่าน ท่านก็มีความสามารถด้านภาษาเยอะนะครับโดยเฉพาะโดดเด่นก็คือภาษาจีนครับสบายมาก เทพีสีม่วง ป้ายสีนางสาวชนัทธิดาคนกลางนักเรียนระดับชั้นม.6/3 เทพีสีม่วงนะครับ ขอเสียงปรบมือนางสาวเจนันทิดาคนกลางนักเรียนชั้นม.6/3 ครับสวยงามมาก นำเสนอโดย นักเรศอินทนิน ที่ฉายาของสีม่วงนะครับ ตามด้วยป้ายเศรษฐกิจพอเพียง เด็กหญิงพิมนิพาพิมพ์สุด เด็กหญิงยุพาวดีไกรสุขนักเรียนระดับชั้นม.2/3 สวยงามมากครับขอเสียงปรบมือนะครับธิดาสีโอ้โห ขบวนเข็นป้ายครับ โอ้ขนาดคนเข็นป้ายยังแต่งตัวสวยขนาดนี้ครับนางสาวชนาพัฒน์ชาวกมล นักเรียนระดับชั้นม.6/3 ครับ โอ้ครับเห็นไหมครับก่อนที่จะเขียนป้ายแล้วก็ต้องมีการแต่งตัวครับทรงองค์ทรงเครื่องให้สวยๆก่อนครับของดีหนองวัวซอ นักมองหน่วยใหญ่ ป้ายรณรงค์ครับยาเสพติด ธิดาถือป้ายนางเด็กหญิงกัญญารัตน์สวยลานักเรียนระดับชั้นม.2/3 ป้าย ประเพณี โอ้เป็นตาม้วนด้านหน้า <laughs> เจอให้สมกันหน้าหัวใจคนขับรถเดินนอนฮอน <laughs> สาดมาแรงๆก็เนี่ยสาดมาที่คนด้วยกันเนอะ <laughs> สาดมาแง้มมาด้วยเนี่ยฮอดหลายแล้วเนี่ย สาดน้ำมันเนี่ย <laughs> สาดจากคนขับมันน่ะ ป้ายนักกีฬานางสาวมิลยาปิดกลมนักเรียนระดับชั้นม.3/1 และร่วมด้วยนักกีฬาสีม่วง นักกีฬาของเราจะน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไปอยู่ในกระบวนแล้วนะครับ ลำดับต่อไปครับตามติดด้วยสีเหลือง สีเหลืองมาแล้วนะครับสีเหลือง จริงๆแล้วเราได้ประชุมกับทางทีมงานฝ่ายบริหารนะครับว่า เวลา พิธีเปิดนะครับเราน่าจะใช้1วันเต็มๆนะครับเพราะว่าขบวนของเรายาวเหยียดมากเลยนะครับ